นี่มันระดับหัวจ่าย มันจะเหมือนชาวบ้านได้ยังไงจ้า
เน้นขับซิ่งไม่เน้นวิ่งทำกิน สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับน้องนาสึมโนกาตาริจังอีกแล้วจ้า
สวัสดีค่ะน้องเหมยลี่แสนซอยคอสวยจ้า
โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องคันนี้ งามกว่าน้องนัทก็น้องเหมยกับรถคันนี้ล่ะ
บอกแล้วว่าเอาใจหัวจ่าย
ระดับหัวใจต้องเอาแล้ว
จะระดับหัวใจภาคตะวันออกภาคตะวันตกหัวใจภาคกลางเด็กแว้นอยากอัพเกรด
ในหงในหัว
จัดให้เลย
สีในหงในหัวในหัวในห้อย มาจัดเลยพี่น้องคันนี้โคตรสวยเลยภายใน
จ้ะ สะเดิดบอกเลย
พรีเมียม พรีเมียมที่สุดก็คือคันนี้เลย
จ้ะ
มาวันนี้มาพอกับรถเอียงคะพี่ไมลี่
All New ISUZU D-Max 1.9S ปี 2017 จ้า
โอ้โหเปิดราคาขายอยู่ที่
500,000 กับอีก 60,000 บาทเท่านั้น
560,000ถูกกว่าป้ายแดงอีกนะ
แมน
แล้วได้ของแต่งจัดเต็มด้วย
สุดที่สุดอะ
ออกรถกับ SCC Motor วันนี้ใช้เงินดาวน์เพียงแค่
0 บาทเท่านั้น
0 บาท
ฟรีดาวไปเลย
ดีแม็กเอาไปขับโกโก้
ระดับหัวจ่ายไม่ต้องเสียเงินดาวทำไมอะ
ระดับหัวใจภาคตะวันออก
ไม่ต้องจ่ายเงินดาวอีกเหรอ ก็เอาฟรีดาวไปเลยสิคะ
ไม่ต้องเสีย ไม่เสียศักดิ์ศรี มา ช่วยผ่อนนะคะปีนี้ทั้งปีจนถึงเมษายนปีหน้าช่วยผ่อนเอาไปผ่อนเพียงแค่
6,000 กับอีก100 บาท
ครับผมแล้วหลังจากเมษายนนะคะค่อยไปผ่อนราคาเต็มอยู่ที่
10,000 กับอีก100 บาทจ้า
เข้าสิตะโกนได้ยัง
จัก
ไม่ก็มี
ไม่มาสิเล่นเราใจ
ไม่ก็มีอยู่
เอาเป็นทรงซ้อมมันต้องกิ๊กวิกว่างหน่อย
มาเบิ่งรถกันเลยพี่น้อง
ปาด
แม็กยางลายไฟ
ยางลายไฟ
เป็นที่ต้องการของ
แม็ก
หนุ่มซิ่งมากเลย
อย่างนะ RE 30ขอบเบรกเอเลด ขอบดุมไทเท
จัดให้แล้วเรียบร้อยจากทรงร้อยมันรอๆแล้วนะ
จ้ะ
ขั้นมากๆไล่นี่ล่ะ
เปลี่ยนให้ได้
เปลี่ยนให้ได้คือเก่า
จ้ะ
บ่ว่าสิเป็น
T37
ฟรี
RPF1
ฟรี
RE 30แบบนี้
ฟรี
ล้อเวล บ่มี
ล้อเวล อ๋อ มีให้แต่ไม่ได้แถมใช่ไหม มีดิ มีแต่ไม่ได้แถม เสียเงินเด้อพี่น้อง
จ้ะ
แต่นี่ก็รอแล้ว ไปเถอะ
อันนี้เป็นตัว S นะแต่ว่าแปลงหน้าเป็นตัว
จ้ะ
Z มา
แปลงมาแล้วจากใส่แน่
ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daylight daytime ตัดหมอกให้
ไฟ ให้พร้อมเลยกระจังหนาโครเมียม
แต่ขันอยากตัดเมียขันอยากตัดเมียอะไปเที่ยวกันเอง
เปลี่ยนมาให้แล้ว
กระจังหน้าโครเมียมโลโก้แดงกรอบป้ายเท่ๆ
ไทเทเนียมให้มีใจก็ตามมา
จะหนีเมียมาก็ตามใจ
จ้ะ เมียหนีเมียมาเอารถกับน้องไหม
ป๋าดอกนาเหล็กไหม
จากไหน
48,000 กิโล
ปาด
สวยๆหัวเกียร์ไทเท
ไม่แท้นะ
ถ้าทรงซอคิดว่าเล็กไปก็ไปขยายเองแล้วก็ ดิฟฟี่ให้6ตัว
จ้ะ
แล้วก็มีวิทยุเครื่องเสียงมาปกติ
โอ้โห
เป็นเบาะผ้านะ
โคตรเนียบเลยข้างใน
โคตรสวยเลย
สะอาดวิบวับ
จ้ะ
จากเจ้าของคนเดิมค่อนข้างที่จะดูแลดีมากๆเลย
มีแอร์แบ็กให้2ลูกนะคันนี้
อาร์ตเดิมๆจากโรงงานมีแต่ขี้ฝุ่นเห็นไหม รับประกันได้เลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้แต่ต่อเลขคัสซีแต่ต่อเลขตัวถัง
นี่
เปลี่ยนสีเปลี่ยนเล่มนี่แอร์แบ็กอยู่พี่
ไง ยกอายุพี่
มี2ลูก
แอร์แบ็กอันนี้ว่าปลอดภัยไปน้อง มันหน่อยพอ
สีประตูนะ ข้างในเด้อพี่น้องสะอาดวิบวับไม่มีตำนงตำหนิใดๆทั้งสิ้น
กว้างขวาง จ้ะ
อาร์ตเดิมจากโรงงาน
จ้ะ
บ่มีต่อบ่มีต่ำมาแน่นอน
สวยกิบเลย
ไม่ใช่ว่าเป็นรถซิ่งแล้วจะเอาไปใช้งานหนักนะ
จ้ะ
เลขใหม่โคตรน้อยเลย มาเบิ้งข้างหลังเลยพี่น้องไล่เหนือบ่มีนะสายซิ่งเขาไม่ใส่กัน
เน้นวิ่งหลังถนนน่ะ
สายหลังถนน
เน้นแซดอ่ะ
จ้ะ
ไม่เน้นทำกินอ่ะแม่บอกไปตลาดไปซื้อของให้ลูกบอหรือรถเสีย ไม่เน้น
เน้นจอด
เน้นจอด
ไฟท่อไทเทเนียม อันนี้มีควันน้ำนะไป โซ่เนี่ยจักหน่อยนึง
จัดเลยบอ เอาสิปล่อยบอ
จักหน่อยนึง
พร้อมยัง
เบิ้ลตามสัตว์ระเบิด
สุดยอดเลย หัวใจ
นั่นมันระดับหัวใจนี่หว่าพรีเมียม
ระดับตีนผีอ่ะ
โบเมนว่าผู้ใส่สิ่งใดอย่างเดียวแม่ยาแม่ยิ่งยังเห่าก็สิ่งใดคือกัน
สิ่งใด
ส่งซ้อมไม่ง้อส่งเสีย
เบิ้ลได้แต่ห้ามแซง มา รถสายสิ่งมันดีอย่างหนึ่งนะพี่น้อง
แมน
มันสำหรับแบบว่าคนฮักรถอีหลี
แมนจ้ะ
คนฮักรถเขาสิดูแลรถดี
เบิ้ลไม่ว่าแต่อย่าซ่านะน้อง อาร์ตเดิมที่เห็นมีแต่ขี้ฝุ่นโอ้กูนี่มาเซฟขี้ฝุ่นให้เขาตัวนี้
น็อตซอกประตูเดิมๆนะคะ
น็อตซอกประตูเดิมๆไม่มีแกะไม่มีถอดเลย โคตรพรีเมียม
โคตรชอบเลยคันนี้
ชอบมาก แพงก็ย่อมใจ
ผู้สาวเดียวอ่ะบอกเลย
ผู้ใดที่ว่าอันคือเอารถมาขายแพงแท้แสดงว่ารถคันนั้น
บ่หมอกระเจ้า แผ่นเพจอีซูซุยังอยู่ฝั่งนี้นะคะหมุดเป็นสีดำนี่แต้มหัวชมพูมาก
จ้ะ ครับผม น็อต
จ้ะ
ประตูเดิมๆนะคะน็อตฝากระโปรงเดิมๆแผ่นกันความร้อนใหม่กิ๊บเลย
จ้า ไม่กิบเลย ฟาด เครื่อง1,900เร็วแรงแน่นอน
มันสุดยอดแห้งเนาะโตเอแต่แปลงให้เป็นตัวแสดนี่สุดยอดเลยเด้
โคตรหล่อเลย
โคตรหล่อเลยนะคะ มา
All New ISUZU D-Max 1.9S ปี 2017 จ้า
จ้าเปิดราคาขายเบาๆไปเลย ลิ้นมันพันพี่น้องเอาไว้เอาไว้
เอาไม่คัด
เปิดราคาขายเบาๆไปเลย
500,000กับอีก 60,000 บาทจ้า
ออกรถกับ SCC Motor วันนี้ใช้เงินดาวน์เพียงแค่
0 บาทไปเลย
จ้า0 บาทไปเลยเท่านั้นยังบ่พอนะคะ ปีนี้ทั้งปี
จ้ะ
2564 ตลอดจนสงกรานต์ 2565 นะคะช่วยผ่อนเอาไปผ่อนเพียงแค่
จ้ะ 6,000 กับอีก 100 บาทจ้า
6,100
เท่านั้นพอ
โอ้โหแล้วเงินที่เหลือนี่คือเทนังใสเก็บไว้ไปตั้งโตไปตั้งรักแล้วค่อยเอามาผ่อนในราคาเต็มอยู่ที่
10,000 กับอีก 100 บาทจ้า
ตลอดสัญญา สุดยอดคันนี้มีคันนี้ที่นี่ที่เดียว
แมน แมน
สวยแล้วก็เด็ดแบบนี้
ใช่
ต้องรีบจับจองเป็นเจ้าของได้เลย
จ้ะ
ออกรถกับ SCC Motor วันนี้นะคะค่าจัดให้
ฟรี
ค่าโอนให้
ฟรี
ภาษีพรบให้จัดส่งรถถึงบ้าน
ฟรี ให้ฟรี
ถ่ายน้ำมันเครื่อง
ฟรี
กรองเครื่อง
ฟรี
ของเหลว
ฟรี
ฟิล์มติดรอบคัน
ให้ฟรี
ประดับยนต์ติดรอบคัน
ฟรี
รับประกันหลังการขาย
1 ปีเต็ม
W Smart อีก
1 ปีเต็มจ้า
แล้วก็ลุ้นจับแจกไปอีกมอเตอร์ไซค์ฟรี
1 คันไปเลย
เท่านั้นยังบ่พอ
บอพอ
แถมบัตรเติมน้ำมันไปอีก
เอาไปอีก
มูลค่า
1,000 บาทจ้า หัวจ่ายเขาไม่เติมน้ำมันเองหรอก
เอ้ยเขาจะทำตรงนี้ได้ไง เอาไป บออัน1,100นี่ก็เอาไปลองขับก่อนบ่ถึงใจเอารถมาคืน
บ่ได้
หยอกหยอกหยอก หยอกเด้อพี่น้องหยอกเด้อ ขันเอามาคืนนะ
ไผสอน เอาสิตัวนี้มานี่มานี่
ขันเอามาคืนแล้วบอกว่าน้องนัดเอามานะ
ไผสอน
คอยติดตามเจ้าหอดบานเลยนะ
อย่าเสียซื้อหัวใจ
มา ระดับหัวใจ บ่มีเงินเดี๋ยวจะใส่
นี่อย่าสิไปหาเกียร์สิมันหอนแดดพี่น้อง
เพราะว่ามันใส่ทรงใส่ท่องหมดตะเนาะ
ระดับหัวจ่ายขับมอไซค์ไม่มีกระจกมองข้างมันไม่ได้วะ
เน้นจอด แล้วก็พาผู้สาวไปถ่ายรูปโกโก้ซ้ำนั่นแค่นั้นพอ
ได้ เก๊กตาถ่ายรูปดู ส่งสอดตอนนั้น
อันนี้ก็จะเป็นผู้ชายถ้าเป็นผู้หญิงก็
น้ำพักน้ำแรง
น้ำพักน้ำแรงไว้เรื่องน้ำกิน
ไปร่วมสร้างตัว
จ้า มาฝาก FC หน่อยค่ะ
ฝาก FC ที่เราชมอยู่ทางบ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook หรือว่า YouTube Channel นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปหรือว่าไปแนะนำหมู่ให้มาซื้อมาจองน้ำกันเดี๋ยวเราพาแนะนำทางการตลาดไปเลย
ครับผม
3,000 บาท
จ้า
แล้วก็ FC ท่านไหนที่สนใจจะซื้อจอง ออนิวแบบหล่อๆคันนี้
จ้า
อยากเป็นแบบหัวจ่ายภาคตะวันออกหัวจ่ายภาคกลางอัปเกรดแบบเด็กแว้นเป็นหัวจ่ายอัปเกรดจากแบบสกอยเป็นซองซอ มันจัดทางเพจเฟซบุ๊กลิงก์ไลน์และเบอร์โทรจะปักไว้ด้านบนนะคะส่วนช่องทาง YouTube ลิงก์ไลน์และเบอร์โทรจะปักไว้ด้านล่างเลือกกดแสดงเพิ่มเติมเลือกกด add ไลน์เลือกทักเลือกโทรมาสอบถามมาซื้อมาจองกันได้เลยส่วน FC คนไหนนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมหรือด่าทอก็จะแจกเสื้อ
ครับผม
FC ส่งไปให้เกลียดนักใช่ไหมเอาเสื้อไปเลย
หนึ่งตัวจ้า แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางฝากติดตามด้วย
TikTok
ไอเซมจัดหนัก
เสียจะเต็ม
ยอดวิว40,000แล้วนะ
อย่าติดตาม
ยอด
อย่าติดตาม40,000
มาพ่อเลิกกอง ISUZU D-Max
ออนิว ทรงหัวใจอะครับน้องๆ